รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ราชพฤกษ์พาร์คแอนด์แคมปิ้ง
Park and Camping เราเน้นแนวเศรษฐกิจพอเพียงเราไม่ได้กู้ แล้วเราก็ทำเท่าที่เรามี Market Camping ก็ คือ
Market Camping
มีทั้งสินค้ามือหนึ่งของพรรคพวก แล้วก็มือสองของพี่ๆน้องๆ
ใกล้กรุงเทพมันดีเลยอะเพราะว่าคนกรุงเทพก็แบบบางทีก็ไม่อยากไปไหน
ใช่ ดีนะ ไม่อยากไปไหน
ทุกคนที่สายแคมปิ้งเนี่ยผมว่าเป็นคนที่รักธรรมชาติ
ครับผม อยากให้บรรยากาศอย่างเงี้ยมันอยู่กับทุกที่อยู่กับทุกเย็นๆมา
ใช่
มันเหมือนเป็น park เล็กๆแล้วก็ได้ช็อปได้กินได้ออกมาใช้ชีวิตกันไป
ใช่ครับ
สนับสนุนโดย Notway Outdoor เต็นท์หลังคารถ rooftop เต็นท์ Full Camp วันนี้ Rare Camping ครับเดินทางกันมาไม่ใกล้ไม่ไกลครับเราอยู่กันแถวปทุมธานีนี่เองนะครับแล้วก็มาร้านราชพฤกษ์พาร์ค แอนด์แคมปิ้งนะครับร้านนี้แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมพิเศษกิจกรรมดีๆเป็นเรื่องของ market เป็นเรื่องชวนกันมาแคมป์ชวนกันมาเปิดตลาดมาแบ่งปันสินค้าแคมปิ้งกันที่นี่ลักษณะลานเท่าที่เราเห็นก็คือเป็นเหมือนบึงตกปลาบึงพักผ่อนโล่งๆโปร่งสบายนะครับแล้วก็ยังมีความเป็นเมืองให้เห็นอยู่เรื่องของ ทางยกระดับหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยไม่ไกลกรุงเทพถือว่า ปริมณฑลออกจากกรุงเทพนิดหน่อยเองนะครับคุยกับคนนี้ดีกว่าพี่กรณ์สวัสดีครับพี่กรณ์
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่กรณ์ราชพฤกษ์พาร์คแอนด์แคมปิ้งนะครับอายุอานามเป็นไงบ้างพี่
Park and Camping ครับผม ตอนนี้ราชพฤกษ์ Park and Camping เราเริ่มเข้าปีที่2
ปีที่สอง
นะทำมาปีกว่าๆแล้ว
ครับพี่
ครับผม
โดยความตั้งใจโดยเดิมทีความตั้งใจเป็นไงบ้างพี่
เดิมทีผมจะลักษณะเหมือนกับว่าเราอยากจะพึ่งตนเองเพราะในช่วงโควิดนะครับ
ครับผม อ๋อ
เราเช่นกันหลายๆคนก็อย่างนั้นแล้วเราก็มีวางแผนแนวเกษียณแล้วแหละ
ครับครับ ครับผม
ก็เราก็เลยอยากจะมีพื้นที่
โอ้นี่จะ30ปลายๆเองอย่ามารีบเกษียณเลย
อ๋อผม <laughs> ขอบคุณมากเลย
ล้อเล่น <laughs> ก็วางแผนเกษียณวางแผนเกษียณกันไป
ใช่ครับวางแผนเกษียณใช่ครับ
ใช่ก็เลยพิษเศรษฐกิจพิษของโควิดด้วยตรงนั้น
อ่า แล้วเราว่างเราก็เลยวางแผนจะทำยังไงดีนะครับครับเราก็ได้โอกาส
ว่าง ทำไง อยากให้มันเป็นอะไรพี่เห็นอะไรในราชพฤกษ์พาร์คเนี่ยฮะ
มาทำตรงนี้ ก็จริงๆอ่ะผมจะชอบแนวแคมปิ้งอยู่แล้ว
แคมปิ้งอยู่แล้ว
ใช่แล้วเราชอบสังคมแบบแบ่งปันแล้วเราก็ลองดูว่าเฮ้ยมันพอดีพื้นที่เดิมมันเป็นบ่อปลาทั้งหมด
ครับผม บ่อปลาโอ้โห
เราต้อง adapt ยังไง
ทีนี้สักสิบเท่าไหร่ได้น่าจะสิบกว่าไร่แน่เลย
สิบ สิบกว่าไร่ครับ 13 14 ไร่ครับผม
10 กว่าไร่นะ ฮะแล้วก็อ๋อเดิมทีก็เป็นบ่อปลา
ใช่ใช่บ่อเลี้ยงปลาอยู่ 6บ่อมันเป็นที่รกร้างแต่พื้นที่เดิมเขาเป็นบ่อปลาอยู่6 บ่อ
บ่อเลี้ยงปลาใช่ไหมครับผมครับผม รกร้าง ครับผม ก็มาปรับ
แล้วเราก็ใช้ปรับแบบโคกหนองนา
ครับผม
ขุดบ่อลึกขึ้นทำให้พื้นที่เนี่ยตรงเนี้ยมากขึ้น
เกิดเลย แล้วก็ได้ประโยชน์น้ำท่าตอนมาเป็นแคมป์นะครับณวันนี้ก็ถือว่า
ใช่
มันระเหิดระเหยให้ความเย็นให้ความสดชื่นกับคนแล้วเล่นน้ำได้ด้วย
ใช่ใช่ ได้ครับสนุกสนาน
เป็นส่วนใหญ่ก็เป็น character เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆครอบครัว
ใช่ใช่ใช่ครับผมอบอุ่น
ที่มานะปีกว่าๆอบอุ่นนะพี่วันนี้สำคัญก็ที่พากันมาดูก็คือวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่ง
อีกหนึ่งอีเวนต์ของเรา
เป็นไงพี่กิจกรรมนี้ตั้งใจอะไรยังไงพี่ก่อน
ก็อยากจะทำให้เหมือนแบบแนวอันนี้จะเป็นแนวแคมปิ้ง
แคมปิ้ง
market camping ก็ คือ
market camping
มีทั้งสินค้ามือหนึ่งของพรรคพวกแล้วก็มือสองของพี่ๆน้องๆที่แบบว่าอยาก
อยากมาแชร์
มีของและอยากแชร์ออกใช่อยากแชร์ออกครับผม
อยากมาแชร์กันนะพี่ ใช่ใช่ใช่
อยากแชร์ออกอยากแบ่งปันกัน
อ่าฮะ
ครับผม
เป็นเรื่องราวอยากให้มาแชร์กันคนที่รักชอบแคมปิ้งเหมือนกัน
ใช่
วันนี้เราอยู่กับพี่ตุ้มครับเป็นเจ้าของแบรนด์ ฮะ
เจ้าของร้านครับ
<laughs> ต้องแก้ตัว
อ แคมปิ้งไทยแลนด์
อ๋อแคมปิ้งไทยแลนด์เลย
ครับผมอยู่แยกบางคูวัดครับผม
อ่ะ อ๋อ
อยู่ด้านหลัง โรงเรียนสาธิตปทุม ติดกับปั๊มพีที
โอเค service อะไรบ้างพี่มีอะไรบ้างในเพจพี่ในออแคมปิ้ง
โอเคก็คือที่มาที่ไปง่ายๆก็คือว่าครอบครัวเราเนี่ยชอบแคมปิ้ง
ครับผม
แล้วก็ออกกันปีหนึ่งหลายครั้ง
ครับผม
เราก็เลยมีความสุขกับการแคมปิ้งใช้ตัวไหนแล้วดีแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าของแบรนด์เขาไว้ใจให้เราทำตลาด
ครับ ดี ตามตลาดก็ถือเป็นตัวแท
รวมถึง ใช่ครับเป็นตัวแทน
นบาง branding บางอะไรเป็นตัวแทนอะไรอยู่พี่ตอนนี้
ใช่ เป็นตัวแทนมีหนึ่งอุปกรณ์ในการแคมปิ้งที่เป็นอุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์ขนาดใหญ่ก็คือ
ครับผม ครับ accessory เล็กๆเอาง่ายๆนี่เลยก็มีอยู่นะนี่เราก็เป็นตัวแทนอยู่นะพี่นะดูตัวแทนอยู่
ใช่ Yellow Root Thailand ครับ ครับ ใช่ครับก็มีแก้วมีโต๊ะมีเก้าอี
ครับผม มีโต๊ะเก้าอี้เนี่ยเหมือน้โต๊ะเก้าอี้
ครับผม
ก็เป็นเล็กๆไปปก
เนี่ยฮะ ครับ
น้ำกระติก
กระติกน้ำแข็ง
น้ำแข็ง แล้วก็ล่าสุดเลยล่าสุดคูดี้
Hoodie
ใช่พี
in
่
โลโก้อยู่ตรงนั้น Inflatable Air Tent ก็คือเต็นท์เสาลมภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเต็นท์เสาลมใช่ครับ
ใช่ ต่อลม เนี่ยลมครับลมเนี่ยลมนวดกันก็ถือว่าตอนนี้แบบหลายคนแบบให้ความสนใจมาก
ครับ
นะไอตัวนี้
ครับ 13.68 ตารางเมตร
13.68 ใช่ก็คือถ้าเรียกง่ายคือไซส์13คูดี้ไซส์ 13 นะแต่
กว้าง จ้าเรียกกันง่ายๆ 13
แล้วก็นี่คือเราถือว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนนะคนเราพูดอย่างนี้แล้วกันนะพี่
ตัวแทนใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สนใจก็เข้ามาดูได้มา
ในเพจแล้วก็หน้าร้านเนี่ยเรามี
เอาง่ายๆซื้อกับเราก็จะมีประกันชัดเจน
ใช่ครับ
มีอะไรชัดเจนนะพี่นะ
ประกันจากโรงงาน5ปี
5 ปีก็ประมาณนี้ก็เราไปหาข้อมูลกันเองครับเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
13 17ก็มีอะไรบ้างมีตัวไหนบ้างพี่
มี เริ่มต้นที่8ตารางเมตร
8นี่ 13.68 แล้วมี 17
13.68 ใช่ที่เรามาโชว์วันนี้ 17ครับผมแล้วก็ 19 แล้วนอกจาก2
ว้าวแล้วต่อไป
2 2 3 4 ไทตารางเมตรที่เป็นตัวเต็นท์แล้วเนี่ยยังมีสิ่งที่เราเรียกว่า
ครับผมครับ ครับผม
shelter
shelter
shelter ก็คือตัวที่อาจจะเรียกว่าห้องนั่งเล่นก็ได้นะครับผมครับ
shelter เป็น นั่งเล่นได้
ใช่แล้วก็สามารถที่จะต่อ
กว้างขวาง
เต็นท์ต่างๆเชื่อมต่อเข้ากับ
ครับพี่
shelter ซึ่งมีช่องทางถึง
โอ้โหคูดี้ถือว่าคูดี้มา
4-5 ช่องทาง ต่อเป็นบ้านนะครับพี่
ใช่ใช่คูดี้มาจริงนะพี่นะปีนี้คูดี้แบบออกอนาคตเขาจะมีโดมมีกระโจมอะไรด้วยนะพี่เห็นอยู่
บ้านกลุ่ม ครับผมครับผม มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็ถามเผื่อไว้เข้าไปดูได้เข้าไปดูข้อมูลของพี่ได้นะมีนะมีเสิร์ฟมีอะไรอยู่ก็ไปถือว่า
เข้าไปดูได้ ครับ มี ให้ข้อมูลแล้วก็ถ้าอยากเห็นตัวจริงเรากางให้ดูเก็บ่ให้ดู
ใช แนะนำกันนะโอเคก็สนใจงั้นก็เข้าไปดูในเพจได้
ครับผม
ตอนนี้เราเดินผ่านแล้วก็เห็นบรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นกลุ่มไทยออแวน
กลุ่มไทยออแวนกลุ่มพี่ๆไทยออแวนนะครับ
ใช่ ออแวนที่เป็นขาประจำ
ใช่เป็นครับผมเป็นพี่ๆที่น่ารักครับ
ไหมพี่ใช่ ใช่พี่ๆน่ารักก็มาร่วมด้วยวันนี้
ใช
แล้วก็มีสปอนเซอร์เขาเรียกเป็นร้านค้าแล้วกันนะพี่นะ
่ ใช่ครับผม
ร้านค้าน่ารักน่ารักที่มาร่วมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เรารู้จักกันดีสำหรับคนแคมป์คนอะไรเงี้ยแล้วก็มี
ใช่ครับผม
อาจจะเป็นบุคคลก็มี
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราพามาเราอยากให้เห็นบรรยากาศตอนเย็นๆเพราะเสน่ห์ของมันน่าจะประมาณนี้พี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะแดดร่มลมตกแล้วก็ sunset สวยๆท้องฟ้าเห็นไหมดูท้องฟ้ามันช่างเป็น
ครับผม
อะไรนะ twilight ที่แบบว่านะสวยสวยและตัดแผ่นน้ำผืนน้ำนะพี่นะ
ครับผม ใช่ครับ
เป็นบรรยากาศกันไปอาจจะแบบไม่ได้ต้องชัดเคลียร์แต่มัน feel ได้
ใช่ครับ
วันนี้หลักๆก็คือชวนกันมาเปิดตลาดชวนกันมาช้อปปิ้งชวนกันมาแลกเปลี่ยนนะ
ใช่ครับ
พี่ลองแนะนำไอ้นี่ของ JPX อันนี้ก็ชวนมาด้วยใช่ไหมพี่กรณ์
ใช่ครับผมใช่ครับอันนี้เป็นแบรนด์
อ๋อ
JPX นะครับ
JPX นะตอนนี้ก็รู้จักกันแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นอันดับต้นๆเลย
โอ้
น่า
ตอนเรื่องความร้อนความเย็นเนาะโอ้
เรื่องพัดลม ใช่ใช่
เขา อันนี้เอาอยู่เลยอันนี้แบบ
เอาอยู่ครับ
คุยกันมาเมื่อปี2ปีที่แล้วก็ปีนี้ต้องยกให้เขา
ต้องยกให้เขาใช่ใช่ใช่
JPX นะฮะพี่กรณ์นะโอเคไล่เรียงกันมาก็เป็นแบรนด์อื่นๆโอเคมาอีกแบรนด์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ
โมนาเคีย
โมนาเคียตัวนี้ของพี่กุ้ง
ครับผมของคุณกุ้งโมนาเคีย
ของกุ้งกับพี่นัทเขาก็เป็น partner กันอยู่เป็นเนี่ยโมนาเคียก็มีเรื่องเต็นท์อุปกรณ์นะแบรนด์อื่นๆเราให้ดูคร่าวๆเพราะว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะ
ใช่ ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็นี่มีแบบ
ร้านอุปกรณ์
อุปกรณ์
ของพี่ลูกแก้วครับผม
ของพี่ลูกแก้วนี่เป็น accessory กันเป็นมือสองของแกนะ
ใช่ครับมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ
ของพี่ลูกแก้วก็น่าช็อปมากแล้วก็
ครับผมและอันนี้จะเป็นเพื่อนบ้านเราเลย
ใช่นี่เพื่อนบ้านอันนี้โมนาเคียก่อนเนี่ยเท่าแก่สวัสดีครับ
ใช่พอ สวัสดีครับ
เท่าแก่
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นของร้าน
นี่เป็นอะไร
All Camping Thailand
รู้สึกอยู่ใกล้บ้านเรามาก
ใช่ครับอยู่ใกล้บ้านเรามากอยู่บางคูวัด
อยู่หลังบ้านเราอยู่หลังบ้านใช้ห้องน้ำร่วมกันไม่ขนาดนั้น
<laughs>
เป็นอะไรนะเป็นแบรนด์อะไรนะครับพี่
เป็นร้าน All Camping Thailand นะครับ
อ๋อ Camping Thailand นะครับ
เป็นตัวแทนของ Yellow Root ด้วย
อ๋อ Yellow Root นะคะก็
ครับผม
โอ้ของเยอะของเยอะแล้วก็โอ้นี่กำลังกระแสเลย
ใช่
คูดี้นะคูดี้นะโอ้
ได้เลยครับ
ดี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 ใหญ่โตใหญ่โตเลยใหญ่โตสักหลังไหมพี่สัก3หลังไหมครับ
ใหญ่โตมโหฬารมากสวยงาม โอ้ <laughs> ได้เลยครับได้เลย
พี่กรณ์บอกว่าจัดไป4เลยพี่ อ๋อละงั้นเขารับออเดอร์แล้วนะ
<laughs>
ก็เป็นอุปกรณ์ accessory ต่างๆมีครับพี่กรณ์โดนแล้วตัวใครตัวมัน
มีผ่อนไหมครับ
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาเลยนะแล้วก็นี่คือบรรยากาศพี่ๆน้องๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีอีก2 บูธเนาะ
ครับผม สวัสดีครับ ครับผม
ได้เนี่ยก็เดินเพลินๆแล้วเต็นท์นะครับ
ก็จะมีเพื่อนๆสายปั่นจักรยาน
เต็นท์อยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ตรงนี้ทุกวันครับ
อ๋อคิดว่าสายโซโล่สายเบา
<laughs>
โอเคก็จะมีมาก็มี
อ่า
อ่ะแล้วก็มีโซนร้านอาหารแล้วก็
ใช่พ่อ
ตัวของ music
ครับผม
ที่เป็น character ของแคมป์เราอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้ก็มีของ A Camp A Camp ก็
ของ A Camp
accessory อะพี่
สวยสุด
สวยสวยสวยอันนี้กำลังมาเรื่องของ
ๆโคมไฟ
โคมไฟเป็นอะคริลิกชุดแต่ง
ครับผม ครับผม
นะก็มีนะครับแล้วก็เพจของเราเองอันนี้บูธของเราเองก็คือแคมเซอร์ก็มานะครับมาร่วมสนุกกันสบายๆนะครับ สนับสนุนโดย JPX ที่ 1 เรื่องแอร์เคลื่อนที่ นี่อยู่กับพี่ลูกแก้วพี่ลูกแก้วถือว่าเป็นคนที่แบบเป็นคนแคมป์แต่มาแชร์ข้าวของกัน
<chuckles> ค่ะ
นะพี่นะวันนี้มีของเยอะเลยนะส่วนใหญ่มางานเนี้ยพักหลังมันมีงาน market เยอะพี่แก้วดีไหม
ดีค่ะก็
ดีเป็นไงบ้างพี่มุมพี่
มันก็ได้เดินเล่นคนเขามาก็ไม่ได้ว่าแค่มาแคมป์อะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ นั่นนะก็ถือแบบมาช็อปมาเปลี่ยนสีสันใช่นะแล้วก็คือเราก็โตมาอย่างนั้น
เป็นสีสัน ใช่แล้วยิ่งถ้าสมมุติการแข่งขันสูงลูกค้าได้เปรียบ
ครับ ลูกค้าได้เปรียบประโยชน์ก็เกิดกับ user
ใช่แล้วก็ถ้าสมมุติมีโรงงานที่เขาทำให้มันก็น่าจะได้ราคาที่ต่ำลงไปใช
ที่ดีนะที่ดีนะของพี่ลูกแก้วก็เป็นหลักๆของการใช้จริงไงพี่ของลูกแก้วใช้จริงมาแบ่งมาแชร์กันนะส่วนใหญ่ตามของพี่ลูกแก้วที่ช่องทางไหนได้บ้างครับหรือว่าไงหรือว่า
่ ใช่ จริงๆมีเพจแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงก็เลยใช่ก็คือ
ไม่ค่อยได้ลง ส่วนใหญ่ก็เจองานแคมปิ้งงานพี่ลูกแก้ว
ก็ งานแคมปิงแล้วก็แบบว่าซื้อขายห้องซื้อขาย
ห้องซื้อขายห้องอะไรครับพี่ลูกแก้ว
แล้วแต่เลยแต่อย่างน้อยก็จุดกางเต็นท์กับหลงเต็นท์ก่อนแล้วกันเนาะ
แล้วแต่เนาะ โอเคเจอแน่พี่ลูกแก้วเนี่ยเสาทับสีส้มๆเนี่ยเจอแน่คนนี้
<laughs> สาวส้มในตำนาน <chuckles>
ตอนในตำนานแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆมีถุงนอนเบาะเต็นท์โอ้ cot เมื่อก่อนมาจีบ
<chuckles>
cot อยู่แล้วก็ต่างๆอุปกรณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนแคมป์ที่แบบอยากแบ่งปันแล้วก็ผมว่ากระแสมันดีนะเรื่องของ market หลายๆที่ผมว่าเดือน2เดือนเนี้ย3เดือนหรือกลางปีที่เราอยู่เนี่ยช่วงเนี้ยมันน่าจะมีเรื่องของงาน market เยอะขึ้น
เนี่ยอย่างตอนเนี้ยมีใกล้กรุงเทพมันดีเลยอะเพราะว่าคนกรุงเทพก็แบบบางทีก็ไม่อยากไปไหนใช่ๆ
ใช่ดีนะ ไม่อยากไปไหนนะอากาศมันร้อนไปแล้วแบบโน่นนี่นั่นก็เลยแบบโอ้
เขาอาจจะเริ่มติดใจ
ได้ก็เป็นหนึ่งบรรยากาศนะ แล้วก็เดี๋ยวปลายปีว่าอีกนะก็ค่อยไปสนกันหนาวๆไปอากาศดีๆอ่ะของพี่ลูกแก้วนะเจอกันทักกันได้กับพี่ลูกแก้วโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แน่นอน ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆคอนเซปต์งานก็แบบว่าอยากให้มาตัวเปล่าด้วยซ้ำเพราะร้านเราเยอะมาก
ใช่ใช่ ร้านเราเยอะร้านเราเยอะครับ
เยอะนะไปแนะนำหน่อยพี่แนะนำหน่อยก็
ครับผม
โอ้โหนี่จะย่างจะต้มจะ
มีทุกอย่างเลยครับ
ชิงจะ อะไรทุกอย่างหมดเลย
ใช่ครับมาชิมมาช็อปของเราได้ครับผม
ไอ้นี่ถือว่าปกติศุกร์เสาร์อาทิตย์เราเป็นอย่างนี้หรือเปล่าพี่หรือว่า
อ๋อเราจะเป็นช่วงก่อนครับช่วงอนาคตก็อยากจะทำให้ได้ทุกเดือน
โดยเฉพาะ อนาคตนะได
อยากให้มีเป็น้อีเวนท์ทุกเดือน นะครับ
พูดถึงครั้งนี้พี่กรณ์เห็นแล้วเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยรู้สึกผมว่าน่าจะตื้นตันใจน่าจะแบบ
ครับผมภาพรวมดีมาก
ภาพรวมดีมากนะ
ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ให้ความสนับสนุนเราช่วย
ต้องเลยนะ แล้วผมว่ามีการแชร์กันเยอะมากมันคือกระแส
ใช่ แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆใช่ครับผม
มันคือวงการแคมป์ที่ช่วยเหลือกัน นะครับหนึ่งก็ผมว่า โดย character มีที่จอดรถมีลักษณะอาหารการกินต่างๆนานา
ใช่ครับก็มานั่งอบอุ่นกัน จะมีกลุ่มต่างๆ
ครับ
พอช่วยกันแชร์ก็นัดกันมาเพราะเราใกล้เมือง
แล้วก็ ได้ใกล้เมืองมาก
ไม่จำเป็นต้องมากางเต็นท์
ไม่จำเป็นก็มาพักผ่อน
ใช่ครับก็มาพักผ่อน
อันนู้นก็มี shop อีกไงพี่
พี่ฝนเบสแคมป์ครับเบสแคมป์
Base camp base camp โอเคพาไปดูกัน base camp ก็เป็น accessory นะพี่เนาะโต๊ะเก้าอี้อะไรสบายๆแคมป์กันไป
ใช่ครับ
โอเค
ราคาแบบสบายๆกระเป๋า
สบาย base camp นะได้
ใช่ครับผม
นี่ base camp ก็ประมาณนี้แบบ เอาแบบคล่องๆตัวชุดง่ายๆแล้วก็
ชุดง่าย
นี่คือบรรยากาศลองดูพี่ก่อนเราดูให้อยากให้เห็นบรรยากาศข้างหลังนะ เนี่ยก็นั่งฟังเพลงกันนะพี่นะ
ๆใช่ครับ
ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อยากให้มาสัมผัสกัน
ครับผมยังมี
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ป่ะพี่
ครับผมครับถ้าเป็นแนว market ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับผม
นะครั้งแรก นะความตั้งใจอนาคตเป็นไงบ้างพี่
ก็อยากจะให้มีแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ครับผม
มีในใจไหมพี่ทักเดือนละครั้งหรืออะไรเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง จะพยายามเดือนละครั้งแต่ว่าในแผนก็เดี๋ยวอีกสัก
จะพยายาม
น่าจะอีกสัก 2-3 เดือนนิดนึงขอพักนิดนึง
อ่า
รอบหน้าเราอาจจะเอาเป็นศิลปินละ
ครับผม
เราจะทำ scope ที่ใหญ่ขึ้น
อ๋อ
ครับผมแต่ scope แบบนี้เราก็ชอบ
ชอบนะ
ให้มันอบอุ่นเล็กๆ
มันดีสบายสบายดูแบบ relax relax ไงใช่ครับ
สบายๆ relax ใช่ครับ scope นี้เราก็ชอบ
ใช่ นี่อยู่กับพี่กุ้งนะครับพี่กุ้งแห่งแบรนด์โมนาเคียโอเควันนี้มาร่วมงานถือว่าเดี๋ยวนี้มันมี
กุ้งครับผม มอนาเคีย
market เล็กๆอย่างเงี้ยพี่ เยอะขึ้นเป็นไงพี่กุ้งแบบเป็นบรรยากาศ
เยี่ยมเลย ก็ดีฮะผมอยากให้สังคมแคมปิ้งเนี่ยมันโตขึ้น
ครับ ครับ ครับ
โตขึ้นแล้วก็ camper หน้าใหม่เนี่ยเข้ามากันเยอะๆ
ครับ ครับ
ให้มาดูแลธรรมชาติกัน
ครับ
นะ
แล้วก็บางอุปกรณ์บาง shop มันก็คือแบบเล็กๆน่ารักน่ารักเหมือนว่า
ครับ ครับครับ
beginner เริ่ม start camping ก็สามารถ
แบรนด์เราเนี่ยสำหรับ beginner นะครับแล้วก็แบบพวก
ใช่
professional ก็ใช้ครับ
ใช่ของเรานี่แบบขึ้นไปแล้วล่าสุดโตมากๆนอกจาก user ที่ใช้แล้วโมนาเคียก็โตขึ้นมีข่าวดีที่ศรีนครินทร์
ครับโอ้ขอบคุณขอบคุณครับ
เป็นไงพี่มีแนะนำหน่อยศรีนครินทร์
มี warehouse ใหญ่
Warehouse
อยู่ที่คิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในย่านศรีนครินทร์บางนาสมุทรปราการ
ครับผม
เป็นโมนาเคีย warehouse นะครับก็มีเต็นท์
Warehouse นะประมาณ800กว่าตารางเมตร
อุ้ย 300 กว่า
อันนั้นพารากอน
<laughs> 300 กว่าพอแล้ว
300 <laughs> กว่า โอเคโอ้ 300 กว่าก็ยิ่งใหญ่มีตั้งแต่ตะเกียงเล็กๆนะครับจนไปถึงเต็นท์หลังใหญ่ๆ
ใช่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 
มีให้หมดเลยแล้วก็พิเศษช่วงเปิด
ใช่ใช่ ครับ
ก็มีราคาพิเศษให้อยู่
ตอนนี้นะ
ถึงไหนพี่ถึงไหนถึงไหนเดี๋ยวรายการผมจะออกทันไหมเนี่ย
ลดพิเศษนะตั้งแต่1 เมษาถึง 30 เมษา
ครับ โอเคสบายใจสบายใจ
เท่านั้นนะครับ ลดถึง 60% นะครับ
ออกอากาศไม่ทันแน่สบาย <laughs> ไม่เป็นไรไปตามกันได้นะแล้วก็ไปดูกันได้ไปเอาอีกทีพี่อยู่ศรีนครินทร์
30 ถึง 60% ศรีนครินทร์อยู่ใกล้ๆกับโลตัส
โลตัสนะ
จิ้มไปที่โลตัสศรีนครินทร์ได้
ครับ หรือเข้าไปดูในเพจ
เราดูในเพจได้
นะโมนาเคียได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาร่วมงานถือว่าเป็นบรรยากาศลานสบายๆนะ
ได้เลยได้ สบายสบายฮะกลาง
ให้กำลังใจคนทำลานกัน
ก็ให้กำลังใจผมว่าคนผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยเราจริงๆแล้วเราเป็นเพื่อนกันหมดแหละเรารู้จักกันหมดนะ
นะพี่ ครับ ครับผม ครับผม
เราก็เหมือนกับทุกคนที่สายแคมปิ้งเนี่ยผมว่าจิตใจมันเป็นจิตใจที่ใกล้ใกล้ใกล้กันเป็นคนที่รักธรรมชาติรักการลำบากนะมันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นหรอกก็
ครับผม ครับผม ครับ รักวิถีชีวิตวิถีธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ใช่ พอคนเหล่านี้เข้ามากันเยอะๆมารวมตัวกันเนี่ย
ครับผม
ผมว่ามันก็จะช่วยส่งเสริมให้ธรรมชาติของเราเนี่ย
ครับ
การดูแลเขาไม่ว่าจะเป็นแคมป์เรื่องของอุทยานอะไรเงี้ยก็ต้องเงินทองอะไรมันก็กลับเข้าไปอยู่ในระบบแล้วก็เข้าไปดูแล
มันก็เป็นรูปแบบแห่งการท่องเที่ยวรูปแบบหนึ่งที่ดูแลธรรมชาติไปด้วยที่
สิ่งแวดล้อม เชิงนิเวศ
เชิงนิเวศนี่คือผมว่าเป็นผมเราตามโมนาเคียมาหลายๆปีเราเห็นว่านี่คือความตั้งใจที่เขาอยากทำที่โมนาเคียเขาอยากเห็นแล้วก็วันนี้อยากแนะนำเลยครับตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้ power box
นี่คือดูแลธรรมชาติกันจริงๆนะพี่นะเอาพลังงาน
เอ้าแน่นอนโซลาร์เซลล์
นี่
ไม่ต้อง
ดูตัวนี้เป็นวันได้สบาย
ตัวนี้ ได้
ไปเข้าป่าเข้าแคมป์ on ground นู่น
ใช่ใช่
ตัวเดียวอยู่
เข้าไปอุทยานเนี่ย
นะฮะ
คนไปอุทยานรู้อยู่แล้วมันไม่มีปลั๊กให้เสียบ
ครับ ถูกต้องครับพี่เครื่องสำรองไฟเนี่ยถือว่าเป็นสำคัญในการดำรงชีวิตนะจะต้มจะ
ต้องใช้ power box ใช่ใช่ใช่ ใช่
แสงสว่างจะอะไรนะพี่ติดต่อสื่อสาร
แล้ว เราก็ เอาโซลาร์เซลล์ไปด้วย
มีแผ่นโซลาร์เซลล์ นะนี่คือ
หมดก็ไปตากแดด
ใช้ธรรมชาติลูปอย่างมีคุณค่านี่คือการดูแลธรรมชาติส่วนหนึ่งนะโอเคไปดูได้ครับรายละเอียดที่โมนาเคียแล้วก็วันนี้เป็นเรื่องเล็กๆเดี๋ยวปีนี้ทั้งปีเจอกันอีกเรื่อยๆหลายๆงานนะก็เดินชนไหลกันนี่แหละครับไม่กี่
ใช่ ใช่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  โมนาเคีย
<laughs> แบน โอเคไว้ติดตามครับโมนาเคียโอเคไปแล้ว
อ๋อ ครับผมยังไงขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่โก สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ พูดถึงลานหน่อยพี่อนาคตในสวนราชพฤกษ์ เรามีอะไรจะพัฒนาปรับปรุงอะไรบ้างพี่
ตอนนี้เราก็พยายามทำอีเวนต์เนี่ยแหละครับแล้วก็อาจ
อีเวนต์นะพี่
จะเพิ่มห้องพัก
เพิ่มห้องพักอนาคตจะมีห้องพักด้วยใช่ไหมพี่
เพิ่มห้องพัก ใช่ใช่ห้องพักเราตอนนี้เรามีแค่หลังเดียวกับเต็นท์เช่า
เป็นลักษณะแก้มแม่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
กับพื้นที่กลางตอนนี้เป็นกาวกันอยู่
ครับผม
แล้วก็ที่นี่มาอย่างที่บอกครับ ไม่ได้มาแคมป์มาดื่มกาแฟก็มี
มาปิกนิกก็ได้
มาปิกนิกมาชมธรรมชาติมานั่งรับแสงเย็นๆ sunset โน่นนี่นั่นอะไรก็ได้
ใช่ครับนัดเพื่อนมา hang out กันก็ได้ใช่ครับผม
อันเอาก็ได้นะอ๋อก็ลานน่ารักมากก็จะสบายๆนะแล้วก็ถ้าพิเศษอย่างที่พี่กรณ์บอกคือก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้
ขอบคุณครับ เราก็จะฝากติดตามทางเพจเรา
ก็ ปีทีมกันเนาะติดตามทางเพจแล้วก็ผู้คนก็ถือว่าเป็นหนึ่งบรรยากาศของ Market Night เราใช้ Market Night ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะนะครับถือเป็นข้อดีนะตอนนี้อนาคตแล้วเรารู้แล้วปัจจุบันที่จะติดตามอะไรยังไงที่ไหนได้บ้างครับ
ก็สามารถติดตามเราได้ทางเพจ Facebook นะครับราชพฤกษ์พาร์คแอนด์แคมปิ้งนะครับ
ครับผม ราชพฤกษ์พาร์คแคมปิ้งนะพี่นะก็เข้าไปดูความเคลื่อนไหวนะพี่นะ
ครับผมแล้วก็ TikTok ใช่ครับผมเราจะแจ้งข่าวสารหลักๆอยู่ที่เพจราชพฤกษ์
ใช่ มีโปรโมชั่นด้วยมากงมากลางมาอะไรนะหรือว่ามาเป็นหมู่คณะติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลยครับ
ที่นี่ถ้าเป็น character คือการมาพักผ่อนแล้วก็มาเป็นลักษณะของอีเวนต์แล้วก็มาตกปลามาอะไรได้ไหมพี่
สามารถจัดอีเวนต์ได้ ตกปลาได้ครับใช่ใช่จะตกปลาได้
ตกปลาได้ใช่ไหม มีกติกายังไงบ้างครับ
ตกปลาแล้วก็จะมีบ่อเหมานะครับ
บ่อเหมาใช่ไหมพี่อ๋อ
บ่อเหมาใช่จะมีเป็น สายเหมาพวกชิงหลิวที่เขาชอบเหมากันอันนี้จะเป็นแบบช่างออกก็คือจะเป็นพวกมือสมัครเล่นที่เขาจะแบบ
อ๋อก็แบบให้ท้าทายเป็น
เป็น step step
step ไปนะโอเคผมว่าเป็นบรรยากาศหนึ่งครับที่ต้องติดตามกันนะอีกทีพี่ราชพฤกษ์
ใช่ครับผม ราชพฤกษ์พาร์คแอนด์แคมปิ้ง
พาร์คแอนด์แคมปิ้งนะ search เข้าไปดูง่ายๆก็คือเพจ
ครับผม
Facebook อะเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับโอเคผมว่าน่าเป็นเรื่องที่แบบแนะนำกันนะ อยู่กับอีกหนึ่ง branding ที่แบบมาร่วมงานครั้งนี้อยู่กับพี่เอเอแคมป์สวัสดีคัรับสวัสดีครับนมัสการครับคุณท่าน
คร บสวัสดีครับ นมัสเต
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็พี่เอก็เช่นเคยเอแคมป์ก็เสิร์ฟเรื่องราวของอะคริลิกชุดแต่ง
ใช่ เราก็
ไฟ
ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาเรื่อยๆ
เรื่อยๆนะพี่
ล่าสุดนี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้อย่างเงี้ย
โอ้ หลากมากหลากคือแบบผมถ้าใครติดตามอยู่ผมว่าแบบซนไปเรื่อยครับผู้ชายคนนี้ก็จะซนซนซนเปลี่ยนเวอร์ชันเปลี่ยนธีมเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆนะพี่เนาะ
อ่า ก็ถ้าใครเป็นแฟน
ของเอแคมใช่ครับเห็น
A-Camp ก็จะรู้อยู่ว่า A-Camp ก็จะออกมาให้
มีให้เบื่อให้แก้เบื่อกัน
แก้เบื่อกัน
ไม่เบื่อกันให้เบื่อกันไม่เบื่อกันแล้วก็วันนี้มาไงพูดถึงงาน ลานแคมปิ้งที่เขามีพวก night market เนี่ยพี่ถือว่าเยอะขึ้นตอนนี้
เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
นะเป็นไงพี่มองไงเป็นข้อดีข้ออะไรสำหรับ user ผู้ใช้ครับ
ก็ จริงๆแล้ว มันเป็นการพัฒนาของวงการแคมปิ้งในไทย
ครับผม
ณปัจจุบันเนี่ยมีแบรนด์ไทย
ครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต้องบอกว่ามีคุณภาพด้วย
เพิ่มขึ้นแบรนด์ไทย มี กันนะ
เทียบเท่าต่างประเทศได้
ต่างประเทศนะจริงๆมัน
ถ้าเป็นงาน custom
จริงๆมันก็ไหลต่อเนื่องมาก็คือผู้ใช้เยอะ
ใช่ใช่ครับ
นะแล้วก็ทางเลือกก็กำลังจะเยอะตามไม่ว่าแบรนด์ไทยแบรนด์ต่างประเทศแล้วยิ่งเรามางานนี้เราก็จะเห็นแบรนด์ไทยเหมือนของพี่เอ๋นี่ก็ถือว่าหนึ่งแบรนด์ไทย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ที่เริ่มต้นกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ผลิตสร้างสรรค์งานของตัวเองออกมา
ครับ
ให้ได้แบบ น่าตามกำลังที่มีนะคนเราก็กำลังต่างกันไปนะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์หนึ่งนะพี่นะ
<chuckles> ใช่
ปีนี้จะมีปรากฏมีอะไรใหม่ๆบ้างพี่สำหรับแบบ ที่เห็นแล้วอันเนี้ยผมว่าธรรมดาแล้วสำหรับผม
เริ่มธรรมดาแล้ว
มีอะไรไหมอนาคตพวกแอมมาหน่อยเฉลยมาหน่อย
มันคิดไว้เยอะนะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นชุดแต่งอะไรประมาณเนี้ย
คิดไว้เยอะนะอ๋อ ชุดแต่งนะชุดแต่งนะ
ใจอยากทำโต๊ะที่เป็นอะคริลิกแต่ว่า
ก็ยัง
ก็ ยังหาอุปกรณ์ที่มันลงตัวไม่ได้ก็เลย
โอเค เนี่ยนะเขาจะซนไปเรื่อยๆแล้วก็จะมี
ยังไม่มี
อุปกรณ์เนี่ยผมก็แซวไปเรื่อยครับเป็นห่วงแห่งความสุข
เป็น <laughs>
ก็เราใส่ตะเกียงแล้วเราใส่ตะเกียงเอ้ยเราใส่เนี่ยเราก็จะมีความสุขในความสวยงามพี่นี่คิดอะไรไปมากวะ
เอ อ ใช่ ไม่ได้คิด
เห็นไหมสวยไหมมีความสุขไหมดูแล้วมีความสุข
ไม่ได้คิด
ผมก็ตั้งชื่อให้แปลกๆไปอ่ะติดตามยังไงบ้างครับพี่เอ๋อ่ะเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง
เออ ก็ ฝาก เพจของ A-Camp นะครับใน Facebook แล้วก
ครับผม ไอแคม นอน็
A-Camp จะมีในทุกแอป
ทุกแอปนะทุกแพลตฟอร์มก็จะมีนะได้จะแอป
นะครับ แอปฟ้าแอปส้มแอปดำอะไรแบบมีนะครับ
นะก็จะมีลองติดตามกันได้แล้วง่ายๆแล้วก็
ครับผม
ผมว่าข้อดีของ A-Camp เหมือนเดิม งานโซนงานครีเอทีฟแล้วก็เรื่องราคาที่เรารู้สึกอยากให้คนมาบางงานไปโชว์บางงานมาอย่างเงี้ยไม่ต้องถามลด
อ่า ครับผม
10% ครับมาอย่างเงี้ยลด
ใช่ ลดให้ 10%
เชี่ยลดจนผอมอย่างเงี้ยฮะ
<laughs>
<laughs> ไปดูครับ A-Camp หลายๆคนกำลังทำ Market Night Market Camp กันเยอะขึ้น
ครับผม
นะผมว่าก็เป็นกระแสที่ดี
ได้ ครับผม
นะครับมีอุปสรรคอะไรไปแชร์กันบ้างพี่สำหรับงานนี้โดยประสบการณ์ส่วนตัวเลยเราไม่ได้พูดถึงใครทั้งสิ้นเราพูดถึงส่วนตัวพี่
อย่างโดยส่วนตัวก็ผมก็พยายามไปงานหลายๆท่าน ไปแลกเปลี่ยนไปขอความรู้นะครับเราต้องไปขอความรู้แล้วก็ขอ
ครับผม
connection
ครับ
จนได้เพื่อนๆได้ทั้งแม่ค้าทั้งแบรนด์ต่างๆที่มาช่วยเราสนับสนุน
ไปจีบมาหมดแล้วไปจีบมาหมด
ใช่ เราต้องเจาะ
จอพี่
เราต้องเจาะ
ครับผม
เราก็ไปแล้วพอเราอยากให้เป็นที่รู้จักไวขึ้น
ครับผม
ต้องใช้คำนี้ว่าเราก็พยายาม
พยายามอยู่นะพี่
อยู่แล้วก็ส่วนเรื่องต้นไม้หรือเรื่องสิ่งปลูกสร้างเราก็พยายามจะค่อยๆทำไป
ครับใช่พี่นะ
step เพราะว่าผมทำกันเองผมไม่ได้จ้างผู้รับเหมาผมทำกันเองกับลูกน้อง
ครับ ครับผม
ค่อยๆทำกันไปเรื่อยๆแล้วเราก็เราเน้นแนวเศรษฐกิจพอเพียงเราไม่ได้กู้
ได้
แล้วเราก็ทำเท่าที่เรามี
เราแค่ยืมเราไม่กู้
โอ้ย
<laughs> อันนี้อำเล่นเอาเล่นเอาเล่น อยากให้บรรยากาศอย่างเงี้ยมันอยู่กับทุกที่อยู่กับทุกเย็นๆมา
ใช่
มันเหมือนเป็น park เล็กๆแล้วก็ได้ช็อปได้กินได้ออกมาใช้ชีวิตกันไปนะพี่เนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบต้องส่งเสริมกันครับแล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วครับฝากติดตามเราด้วยครับกับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Rare Camping นะครับเข้าไปดูในเพจแคมเซอร์นะครับก็จะเจอเราได้นะวันนี้หมดเวลาแล้วไว้เจอกันวันนี้ไปแล้วครับกับบรรยากาศ การสบายเนี่ยสบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ